ใครจะมายอชต์กับเราขอให้บอก So now we will go to the event with scooter. คือเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกแบบเรือยอชต์อุปกรณ์อะไรทุกอย่างมากกว่า สามร้อย ลำนะ
ลำนี้นะคะ สามร้อยยี่สิบ ล้าน
ลำละสามร้อยยี่สิบล้านไปเริ่มไหมอ่ะ โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมี yacht party yacht party เสร็จแล้วเราก็จะไป boat show นะทุกคน วันนี้ภารกิจของพี่คิมก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกค้าทัวร์ประมาณสามกลุ่มนะคะ แต่ว่าเรามีพนักงาน พนักงานเราก็จะแบ่งๆกันไป ก็จะมีน้องที่แบบเออมาเรียนต่อที่ดูไบแล้วก็ได้อบรม train นะทุกคน แล้วพี่คิมก็ให้น้องไปฝึกงานรับลูกค้าจริงนะจ๊ะ โอเคจ้ะไปกัน ถึงแล้ว ซึ่งวันนี้ก็คือแบบเปื่อยมาก เพราะไม่ได้ expect เท่าไหร่ อันนี้นะคะ ก็เดิมๆ โอเคทุกคน ฝั่งนี้คือที่จอดเรือขนาดใหญ่ แต่วันนี้เราไม่ใช้ลำใหญ่ เราใช้ลำกลาง เราจะจอดอีกท่าหนึ่งใกล้ๆกัน อ่าทุกคนแล้วแบบ boat show ข้างหลังแดดแรงมาก ใครจะมายอชต์กับเราขอให้บอก Captain บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ทีมกำลังจะจบยอชต์แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเราไปเก็บงานดูไบ boat show เพราะว่าเราต้องซื้อเรือยอชต์เพิ่ม So now we will go to the event with scooter. Hey, I will show you. Yeah. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไป
นี่นะคะคือบรรยากาศของมารีนาฮาร์เบอร์
ไม่ดูไบยอชโชว์
นี่นะคะ ตระการตา พี่คิมจะพาไปดูลำไหนคะ
ลำไหนดี เอาเรามาดูดีกว่าราคาเท่าไหร่
ลำนี้นะคะ สามร้อยยี่สิบ ล้าน
ลำละสามร้อยยี่สิบล้านไปเริ่มไหมอ่ะ ไม่ให้ขึ้นอ่ะ อันนี้นะคะลำเหมือนจัสมินของเราก็คือลำละสามสิบเอ็ดล้านลำที่เราขึ้นตะกี้ size mini ซึ่งพวกเราไม่ซื้อ
เราจะซื้ออันที่มันเป็น
ไซส์เล็กกับกลางขึ้นไปก็คือลำจะประมาณสามสิบล้านตะกี้ค่ะปกติอะเรือที่เนี่ยที่เรามีเรือยอชต์ที่มีก็คือจะอารมณ์ประมาณแบบสิบห้าล้านขึ้นไป อันนี้เล็กไป มีคนชอบถามว่าพี่ครีมทำยอชต์กี่ปีคืนทุนปีเดียวก็คืนทุนแล้ว เพราะว่ายอชต์เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือขายแบบคนที่ไปแบบไปเมาที่ผับเสร็จเพราะผับที่ดูไบมันจะไม่เหมือนผับที่ไทย ผับที่นี่ก็คือเขาจะมีท่าเรือต่อ ท่าเรือที่นี่ก็คือแบบเอาจอดเอายอชต์ไปจอดเทียบท่าได้ แล้วก็ขึ้นยอชต์ต่อปาร์ตี้ได้เลย เราก็เลยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้นะคะก็จะจะเป็นยอชต์แต่ละลำนะดูได้
งานนี้มีเรือทั้งหมดประมาณกี่ลำคะ
มากกว่า สามร้อย ลำนะ แล้วก็มีในฝั่งของเรือที่เป็นแบบเรือเพื่อแบบว่าของ เอ็ม เอส ซี อะไรพวกเนี้ยด้วยเรือเรือสำราญ
นี่ ดูลำนี้ดิ ลำนี้สวย
ลำนี้ก็ดูแบบ
เออสุดๆ
Family
แล้วของเราไม่เอามาโชว์บ้างเหรอ ไม่
ไม่ อันนี้คืองานขายเรือยอชต์อ่ะทุกคนทุกคนอยากจะงงว่างานงานขายเรือยอชต์นะคะ แล้วก็อะไร แล้วก็ที่ตกปลาอะไรเงี้ย คือเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกแบบเรือยอชต์อุปกรณ์อะไรทุกอย่าง partner พี่มาออกบูธหลายบูธเหมือนกัน ประมาณสี่บูธได้ งานนี้นะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะลำนี้เราก็แบบกะจะแบบเป็น next level ของพวกเรา
Little bit bigger than uh, Big Daddy.
ว้าว ว้าว
อันนี้ก็คือแบบว่ามีห้องรับแขกห้องนั่งเล่น มีห้องนอนห้องนอนก็ใหญ่เลย
โอ้
The flooring is very good.
โอ้
อะไรห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำดีปะ
Nice. โอ้
C'è già voglia.
ไปแล้ว
Go go follow your dad.
โอ้